สวัสดีค่ะ พบกับยิบอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ของเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาดูรถรุ่นที่ขายดีมากๆนะตอนนี้เลยนะคะ เป็นโฉมปัจจุบัน 2021 ที่มีรถพร้อมส่งมอบพร้อมกับโปรพิเศษของเดือนพฤษภาและมิถุนายนนั่นเองค่ะ มาดูกันเลย คันนี้นะคะเป็นรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปของเรานะคะ คือรุ่น XLT 6 speed เกียร์ออโต้ตัวท็อปของเราราคารถอยู่ที่ 902,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ได้ชุดแต่งอะไรบ้าง เรียกว่าชุดแต่งตามโปรที่ลูกค้าใช้เงินไม่ต้อง ใช้เงินแต่งแบบเยอะๆ save เงินในกระเป๋าตัวเองมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเรียกว่าชุดแต่งตามโปรนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ กระจังหน้าได้แบบนี้เลยค่ะ พิเศษให้ลูกค้านิดนึงนะคะ เพิ่มไฟนะคะ3ดวงอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดให้โชว์อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เป็นกระจังหน้าเรียกว่ากระจังหน้าทรงฟิตนะคะ ลูกค้า request มาอยากได้ทรงฟิตเราจัดให้เลยค่ะ ไฟหน้าเดิมนะคะ ใส่ครอบไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกทุกอย่างด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนกระจังหน้าตรงนี้ให้เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor FORD ตัวหนังสือตัวใหญ่ๆแบบนี้เท่ไปอีกแบบเลย มาถึงด้านข้างกันเลยค่ะ แต่งหล่อๆเพิ่มมิติด้านข้างให้ตัวรถอีก หนึ่งอย่างก็คือใส่คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อหนา 6 นิ้วปักหมุดสีเงินค่ะ หล่อเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ เปลี่ยนยางนะคะเป็นแม็กขอบ 16 พร้อมกับยางฮันกุ๊กนะคะ ขนาดยาง 265 R 265/70 R16 ค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะ วิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนเลยค่ะ มาถึงด้านข้างค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลายที่ลูกค้าเลือกตามนี้เลย สติกเกอร์ของเรามีให้เลือกทั้งหมด 30 กว่าแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ลูกค้าชอบได้เลย อยากได้แบบไหน request มาเรามีตัวอย่างให้ดูนะคะ หรือลูกค้ามีตัวอย่างที่ชอบ อยากจะได้แบบนี้สามารถส่งรูปตัวอย่างให้เราดูได้เลือกแบบที่ลูกค้าชอบเลย เดี๋ยวขอดูด้านข้างอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งตามโปรของเรานะคะ ใส่เบ้ารองมือจับนะคะ4ประตูให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วทั้ง4บานรอบคันเลยนะคะ คันนี้เตรียมส่งมอบนะคะสำหรับลูกค้า ของลูกค้า FC จาก สุราษฎร์ธานีค่ะของพี่สุรพงษ์นั่นเองพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วหล่อๆกันไปเลยนะคะบันไดข้างเดิมนะคะมาคู่กับตัวรถค่ะกันศาสตร์ข้างติดให้ค่ะราวหลังคาติดให้หล่อๆไปเลย มาถึงด้านท้ายกันเลยค่ะ คันนี้นะคะไฟท้ายเดิมค่ะแต่ว่าใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้ไฟดูมีมิติมากขึ้นหล่อขึ้นมาอีกหนึ่งมิติค่ะ ด้านหลังนะคะใส่กาบฝาท้ายนะคะเพิ่มตัวหนังสือนะคะ FORD เว้นโลโก้ Ford ไว้เหมือนเดิมนะคะเลือกตัวหนังสือเป็นดำตัดขอบแดงค่ะสียอดนิยมของเราให้แมทกับสีตัวรถที่เป็นสีเทานั่นเองค่ะกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายเดิมนะคะมาคู่กับเซ็นเซอร์ถอย4จุด ตามสเปคเดิมของตัวรถเลยค่ะ ขาดไปอีกหนึ่งอย่างค่ะด้านหลังนะคะเพิ่มความหล่อเข้าไปด้านท้ายให้ดูสวยขึ้นเท่ขึ้นอีกแบบ ใส่ roll bar ให้เรียบร้อยและใส่ liner ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งมอบแล้วนะคะพรุ่งนี้ เป็นไงบ้างคะสำหรับลูกค้าที่อยากใช้งบน้อยนะคะโปรพิเศษสำหรับเดือนพฤษภามิถุนาและสำหรับรถที่ยังพร้อมส่งมอบได้นะตอนนี้ XLT 6 speed นะคะเกียร์ออโต้ตัวท็อปของเรานั่นเองโปรพิเศษเดือนนี้พฤษภาและมิถุนายนนะคะออกรถง่ายๆ 59,000 บาทเท่านั้นยังเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยค่ะหรือว่าลูกค้าอยากใส่ชุดแต่งแบบอื่นๆนะคะสามารถโทรสอบถามนะคะที่เบอร์ 0658566555 หรือทักแชทเพจของอิฟมาที่เพจ Ford by Iffy และ Copy นะคะถ้าชอบชุดแต่งตามโปรเลือกแบบนี้ได้เลยหรืออยากได้ชุดแต่งอื่นๆทักแชทเข้ามาโทรเข้ามาคุยกันนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจให้อีฟเป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะแล้วพบกันกับ Review รุ่นอื่นๆต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ